วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมยินดีต้อนรับนายโชคดี อมรวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ณ ศาลากลางจังหวัดพะเยา วันที่ 1 มิถุนายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ขับเคลื่อนโครงการบูรณาการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือนกระทรวงแรงงาน โดยลงพื้นที่เชิงรุก ณ สถานประกอบกิจการและครัวเรือนในพื้นที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา จำนวน 11 แห่ง วันที่ 2 มิถุนายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ปฏิบัติการเชิงรุก ลงพื้นที่สำรวจกลุ่มเป้าหมาย เพื่อช่วยเหลือแรงงานกลุ่มเปราะบางจังหวัดพะเยา ณ สถานประกอบกิจการและครัวเรือนในพื้นที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา จำนวน 12 แห่ง วันที่ 4 มิถุนายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 43 พรรษา 3 มิถุนายน 2564 และลงนามถวายพระพร ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา
ตราเทพบดีมีรูปเทวดาสามองค์สง่าลึกซึ้งในความหมาย
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน